พระมาจโลกาธิปติสหัมปติ กัดอัญชลีอัญชวลังอยาจถา สันติทคตาปรชักชาติกา เทเสตุธัมมังอนุกัมปิมังปะชัง อุกาสังอาราธนังกโร มะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ณ บัดนี้อาตมาภาพจะได้แสดงธรรมเทศนาเรื่องพระเวสสันดรกันว่าด้วยพระกุมารซึ่งเป็นกัณฑ์ที่ 8 ต่อจากกัณฑ์ มหาพลดังที่ได้นำมาเทศนาในครั้งก่อนนี้แล้ว สำหรับกัณฑ์พระกุมารนี้แสดงถึงเฒ่าชรา ชูชก ซึ่งดั้นด้น บุกป่าพง หิมพานต์ไปทูลขอกัณหาชาลีจากพระเวสสันดรเพื่อนำมาเป็นทาส ใช้ตนจาก นี้ จะได้แสดงธรรมเทศนาแห่งภาวนากัณฑ์พระกุมารโดยพิสดารเป็นเครื่อง สดับสติปัญญาฉลองศรัทธาของพุทธบริษัททั้งหลายจนกว่าจะยุติลงด้วยเวลา จะกล่าวถึงเฒ่าชราตาชูชกแชมเปี้ยนโลกทางโกหกและขอทาน เมื่อได้รับคำสั่งจากอมิตดาภรรยาสาวคราวลูกให้ไปหาทาสชายหญิงเพื่อใช้สอยโดย ให้ไปทูลขอสองกุมารคือชาลีและกัณหา โอรสและธิดาของพระเวสสันดรพราหมณ์เฒ่าเมื่อได้รับคำสั่งก็รีบกุจอจากนั้นก็ออกเดินทาง มุ่งหน้าไปยังเขาวงกตเดินทางแรมรอน ไปจนถึงอาศรมของพระเวสสันดรใน เวลาพลบค่ำยามสนธยา ตามคำบอกเล่าชี้แจงของอัจจตุฤษีผู้มีเมตตาเมื่อ มองเห็นวิหารแห่งพระเวสสันดรชูชกเฒ่าตัวเบาด้วยความปลื้มปิติ ด้วย มองเห็นทางที่จะสำเร็จความประสงค์จำนงหมายไว้รำพึงอยู่ในใจว่าอา มาถึงแล้วอมิตราเอ๋ยอีกไม่กี่เพลา ผัวจะกลับมารับขวัญนางอีกไม่กี่ก้าวเราจะ เข้าเฝ้าผู้มากอยู่ด้วยความกรุณาแล้วร่มโพแก้วของคนยากกล่าว จะได้มาพึ่งก็สุดแสนลำเค็ญ พระองค์เป็นเสมือนสวรรค์ที่ถูกกำบังไว้ด้วยกำแพงอันยากจะเข้าถึง ด่านที่หนึ่งเจนบุตรผู้ดุร้ายด่านที่สองอัจจตุฤษีผู้ไม่เยื่อใยในโลกในถ้อยคำ ที่เราแต่สำคัญส่วนหลอกลวง ว่าเราเป็นนักธรรมบัดนี้เราก็มาถึงแล้วอีกไม่กี่ก้าวก็จะ พบพระเวสสันดรแต่ขณะนี้ก็เย็นเสียแล้วเป็นเวลาที่น่าจะอยู่พร้อมเพรียงกันทั้งสี่องค์หากเราด่วนตรงเข้าไป เฝ้าในขณะนี้แม้พระเวสสันดรจะทรงยินดีสละพระโอรสธิดาประทาน แต่ไหนเลยพระนางมาลีผู้ มารดาจะยินยอมวินัยหญิงแม้มากอยู่ด้วยเมตตาโดยธรรมชาติมีใจอ่อนเห็นใครทุกข์ทนไม่ได้ ต้องช่วยสงเคราะห์ปลดปล่อยให้ใครต้องการอะไรอะไร ก็ได้ยามที่หญิงมีเมตตาสงสาร เว้นอย่างเดียวที่หญิงไม่มีวันยินยอมที่จะสละสิ่งนั้นก็คือลูกที่เกิดจากอก เฒ่าชราตาชูชก คิดอย่างเดียว รอบคอบเห็นว่าเป็นด่านสุดท้ายจึงตกลงนอนพักรอโอกาสอยู่ใกล้ๆรอบวิหาร คืน คิดว่าพรุ่งนี้เมาลีเข้าป่าเหลือแต่พระเวสสันดรตามลำพังนี่แหละจึงจะไปเข้าเฝ้า ทูลขอสองกุมารในราตรีนั้นพระนางมาลีเสด็จบรรทมอย่าง ไม่ปกติตั้งแต่ยามเย็นแล้วขณะที่นำลูกไปอาบน้ำประดับ ตกแต่งร่างกายลูกน้อยด้วยดอกไม้ป่าและวัตถุอันงามสมตามสภาพป่านี่แหละ ดูลูกเล่น หัว จึงเรียก ลูกเข้าไปที่นิทานแล้ว นางก็เอนองค์ลงเคียงลูกเพียงผู้เดียวเสียงจ้อยๆของกัณหาชาลีก็เงียบแสดงว่าหลับสนิทส่วนพระนางกลับรู้สึก มีอาการประหลาดกว่าทุกค่ำคืนดวงพระทัย ให้ห่อเหี่ยวหวาดกลัวไม่เคย เป็นบรรทมลืมเนตรอย่างนั้นพยายามข่มเปลือกเนตรก็ไม่สำเร็จ พระนางพลิกกายไปมาอย่างกระสับกระส่ายจนกระทั่งค่อนคืนใกล้รุ่งจึงเผลอหลับก็สุบินเห็นชายคนหนึ่ง ร่างเติบ ใหญ่ผิวดำสนิทและล่ำสันแข็งแรง นุ่งผ้าย้อมเปลือกไม้หูซ้ายทัดดอกไม้สีแดงมือขวาถือมีดดาบแลเห็น อย่างน่าหวาดเสียวชายคนนั้นเดินย่าง เข้ามาแสดงให้เห็นชัดว่าเป็น อาการของคนหยาบคายไร้กรุณาพอมาถึงประตูก็ ยกเท้าถีบบานประตูเต็มแรงประตูพังลงแล้วเดินเข้ามาหาพระนางพอถึงก็มิได้พูดจาเอามือซ้ายรวบมวนผมของนางพระนางก็ กลิ้งล้มลง แล้วใช้มีด ฟันปั้นแขนทั้งซ้ายขวาขาด กระเด็นแล้วเอามือควักดวงตาทั้งสองของนางไป ควัก ล้วงเอาดวงใจนางก็ได้แต่ส่งเสียงร้องสุด เสียงด้วยอำนาจความฝันที่ค้างคาอยู่ในสำนึก ทรงไขว้เขว ควักพระหัตถ์ ของตนจากนั้น เห็นทุกคนอยู่ในสภาพปกติจึงดำรัสอยู่ ทันรู้ความฝันแล้วทรงคิดต่อไปว่าจะได้ ใครเล่ามาช่วยทำนายให้คลายวิตก หากเป็นอย่างแต่ก่อนเมื่อสมบูรณ์อยู่ด้วยอิสริยยศ ก็พอจะอาศัยบรรดาโหราจารย์ ผู้ชำนาญเวทให้ช่วยขจัดปัญหา แห่งสุบินมิติครั้งนี้ได้แต่ยาม ร้ายชะตาตกมาอยู่ใน แดนป่าเช่นนี้ก็มองไม่เห็นใครนอกจากพระปิ่นปกเกล้า ราชฤาษีเวสสันดร มองเห็น ชาลีและกัณหาหลับสนิทอยู่นางก็ค่อยเสด็จลุกมาจากที่บรรทมค่อยๆย่างดำเนินเสด็จออกมาจากอาสร มุ่งหน้าเสด็จดำเนินผ่าความมืดเมื่อถึงอาสร พระสวามีพระนางมาลีก็กราบทูลถวายพระสุบิน สิ้นทุกประการพระเวสสันดรก็ทรงทราบด้วยปัญญาว่าพรุ่งนี้จะมียาจก มาขอสองกุมารคู่ โอรสธิดา ด้วยอำนาจศรัทธาที่มีอยู่ประจำพระวินัยจึงทำให้พระองค์รู้สึกอิ่มเอิบพระทัย ทำให้นึกอนาถและเศร้าหมองที่ตนจะต้องพลัดพรากจากพระโอรสธิดา ทรงตัดพระทัยจากความห่วงหาอาลัยในลูกน้อยได้ แล้วก็ต้องทรงเป็นกังวลอีกว่าพรุ่งนี้จะเป็นวันอันแสนเศร้าของเจ้ามาลี นางคงยัง ไม่ได้เตรียมใจไว้รับ ความพลัดพรากจากลูกน้อยจะ ทน ไหวหรือไม่ ทรงคิดทบทวนกลับไปกลับมาอยู่ชั่วครู่แล้ว ก็ทรง ประหัตลังเลอันเป็นเครื่องกั้นโอกาสที่จะบำเพ็ญทานนั้นเสียจึงตรัสอ่อยพระทัย ให้คลายวิตกว่า ดูก่อนมาลีไม่เป็นไรหรอก การที่เจ้าสุบินฝันร้ายไปครั้งนี้แล้วเกิดเหตุมาจากการคุ้นเคยมากับความสะดวกสบายสำราญปางก่อนเคยสมบูรณ์พูนสุข อยู่วังเวียงในประสบความวิบัติต้องทนอยู่กลางป่า กินแต่เผือกมัน ธาตุทั้งสี่ก็วิปริตแปรผันจึงทำให้ อาการ แปรปรวนทางจิตใจฝันร้ายในการครั้งนี้ถือเอาเป็นนิมิตกฎเกณฑ์บันดาลชะตาชีวิตไม่ได้ เจ้าจง กลับไปเถิด อย่าทิ้งลูกไว้แต่ลำพังใน หน้านานนัก นี่ก็ใกล้สว่างแล้วเดี๋ยวพ่อชาลีแม่กันหาตื่นขึ้น มาไม่เห็น แม่ก็พากันตกใจ เสียขวัญพระนางมาลี แม้จะเคารพเชื่อฟังพระสวามีปานใดแต่ ดวงพระทัยก็ยากจะกังวลอด ที่จะ เคลือบแค้นในถ้อยคำทำนายมิได้ ให้ดู การเป็นการขาดความยำเกรงจึงทำพระทัยกราบทูล ลาเสด็จกลับไปยังที่ของตน พออรุณก็ บุก ปลุก ชาลีกันหาให้ตื่นบรรจงอุ้ม ทั้งสองพระองค์ ออกมาชำระแล้วเอาพวงมาลัย ดอกไม้บรรจงร้อยเก็บไว้ ตอนค่ำ ของมวล พวงเกศาของทั้งสองจากนั้นก็ปอกผลไม้ รสหวาน ออกบรรจงป้อน จนอิ่มตะวัน เคลื่อนดวงอาทิตย์ขึ้นมาเหนือทิวไม้ทรงรู้ว่าสาย ได้เวลาที่จะต้อง ละลูกไปปฏิบัติหน้าที่ เพื่อหาผลไม้ บำรุงเลี้ยงลูกและผัวเมื่อได้เวลา นางก็อุ้มกันหาจูงชาลีเสด็จไปยังอสรทูลฝาก พระลูกยาทั้งสองกับพระสวามี แล้วก็ออกเดินทางเข้าป่า ไปเพื่อหาผลไม้ป่า เผือกมันแต่ใจของพระนางก็ยังนึกเป็นห่วง สองกุมาร อยู่ ฝ่ายชูชก ตื่นนอนพร้อมจ้องมองดูดวงตะวันอยู่อย่าง กระวนกระวายพอเห็นสว่าง คงจะได้เวลาที่พระ นางเข้าสู่แดนป่าแล้ว พลางก็ยกย่ามคล้องไหล่มุ่งหมายเข้าสู่อัปสรสำนักของ พระเวสสันดรในขณะที่พระนาง หลับอย่าง พระกายเข้าสู่แดน ดง นี้แหละ พระฤาษี เวสสันดรทรงประทับ ที่นั่งอยู่หน้ากุฏทอดเนตรเห็นชูชกก็เบิกบานพระทัยตรัสเรียกสองสายใจ พระลูกแก้วให้ออกไปต้อนรับคนจร ฝ่ายเฒ่าชูชกก็เข้าสู่ที่ประทับนั่งลงก็ได้ทูลถึง สุขทุกข์ของเป็นกิริยาออกปาก ขอสองกุมารเพื่อนำไปเป็นทาสรับใช้แห่งตนถ้อยคำ ของ คนขัดสนความปรารถนา คนยากเป็นโชคลาภและ เสียงเพลงของนักบุญแม้พระเวสสันดรก็ เป็นดังนี้ทรงปราโมทย์เหมือนบุตรยากไร้ มีผู้นำทรัพย์มายื่นให้จึงตรัสด้วยเสียงอันไพเราะว่าลูกทั้งสองของเรา มีแต่ มีความหมายเหมือนดวงตาที่ ท่านปรารถนาเราก็ยินดีจะให้แต่เสียดาย แต่ เมาลียังอยู่ในป่ารอให้นางกลับมาเสียก่อนเถิด พอนาง จะได้ อนุโมทนาต่อบุตรบริจาคครั้งนี้ด้วยเพราะนางอุ้มท้องทนลำบาก ถนอมเลี้ยงดู ลูกรักมา ฉะนั้น ขอให้พราหมณ์รอสักคืนหนึ่งก่อนเถิด แต่ชูชกหาได้ยินยอมไม่ กลับพูดเป็นเชิงเสียดสีว่าขึ้นชื่อว่ามารยาทหญิง นี่แสนดี แต่จะคิดแค้นเสียดายของ ยามที่จะหยิบเอาออกมายื่นให้เป็นทานฉะนั้น จะได้เรียกกัณหาชาลีมา มอบให้เสียเร็วๆล่าช้าแม่กลับมา จะ กลายเป็นตัวมาร จะทำบุญให้ทานยังกลัวเมีย ก็รังแต่จะพาให้เสียผลขณะนั้นสองกุมารอยู่ใกล้ๆได้ยินคำโต้ตอบของพระบิดากับพราหมณ์ก็เกิดตระหนักตกใจรู้ว่าไฟจะมาถึงสองพี่น้องเห็นว่าหมดที่พึ่งก็จูงมือกันวิ่งไปซ่อนอยู่ในพุ่มไม้อย่างน่าสงสารแต่แล้วก็หวั่นวิตกไปอีกว่านี่แหละจะซ่อนพระธิดาไม่พ้นจึงหาที่ซ่อนต่อไปฝ่ายชูชกเมื่อโต้ตอบเพลินไปไม่ทันสังเกตว่ากุมารหายไปจากที่ตั้งแต่เมื่อไหร่กลับมาดูไม่เห็นเข้ามาเล่นงานพระเวสสันดรทันทีกล่าวล่วงเกินพระองค์ด้วยถ้อยคำหยาบคายต่างๆนานาหาว่าพระองค์เป็นใจให้สองกุมารหลบหนีไปซ่อนแต่พระเวสสันดรไม่หมดศรัทธาจึงเจตนาเพราะปานชั่วของชูชกเลยกลับตรัสขอโทษชูชกเสียงในขณะฐานะที่เป็นเหตุให้ไฟโทสะเผาสุมแกจนเกิดอาการวิปริตมนุษย์ไปแล้วทรงรับรองว่าจะเที่ยวตามลูกทั้งสองมาประทานให้จนได้จากนั้นก็เสด็จไปเที่ยวค้นหาลูกทอดพระเนตรเห็นรอยเท้าของลูกแม้จะเป็นรอยเท้าหันไปขึ้นฝั่งแต่รอยเท้าที่ฝังลึกอยู่ผิดสังเกตนั่นก็เป็นเครื่องหมายบอกให้ทรงทราบชัดว่าลูกถูกลูกลวงเมื่อทรงแน่พระทัยแล้วว่าสองกุมารต้องอยู่ในสระแน่จึงตรัสเรียกให้ขึ้นมาสองพี่น้องพากันขึ้นมาหาพ่อกราบลงหลังพระบาทพ่อน้ำตาไหลด้วยความเวทนาลูกและค่าตีราคาลูกทั้งสองไว้ตอนไปนี้หากมีใครจะมีเมตตาไถ่ถอนสำหรับชาลีมีค่าตัว 1,000 ตำลึงทองกัณหาผู้น้องนั้นเป็นทาสทาสียานพาหนะม้าวิ่งทอง สิ่งร้อยละต่างๆเมื่อนั้นเจ้าทั้งสอง จะพ้นจากการเป็นทาสลูกเอ๋ย การ ที่เป็นทาส ที่ต้องแบกภาระไว้เพียงราคาเท่านี้มัน ยังไม่หนักเกินไป มันแสนจะหนักเท่ากับ แบกโลกเอาไว้เทินหลังเอาไว้ เมื่อ พระองค์หลั่งน้ำเพื่อประสิทธิ์ ประสานสองกุมารแก่ชูชก ความอัศจรรย์ก็บังเกิดธรรมชาติรับรู้อนุโมทนาให้บริจาค ลูกอันเกิดแต่พระองค์พื้นธรณีปรากฏว่า มีอาการหวั่นไหวเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน อีกเทพ ต่างรวมอนุโมทนาด้วยทั้งหน้าทั่วหน้ากันแต่นั้นชูชกก็นำเถาวัลย์มาผูกพระกรของ สองพระองค์จูงออกจากพระศรชาลีกัณหามีแต่ ความหวาดกลัว ก็ไม่ ยอมไปโดยดีสองพี่น้องจึงพยายามยื้อดึง เกาะยึดสิ่งต่างๆที่พอจะเกาะได้ขัดขืนอย่างสุดกำลังพอ กับส่งเสียงร้องไห้ เหมือนจะเข่า ฝ่ายชูชกเมื่อถูกขัดขืนก็เดือด ไม้เรียวหวดไม่เลือกถูกศีรษะบ้างหลังบ้างแขนบ้างก็เป็นห่อ รอยช้ำบางแห่งก็มีเลือด ไหล ชูชก จะเมตตาสักนิด ก็ไม่มี มุ่งจะเอาแต่ใจฉุดกระชากลากพาไปเสียงร้อง ของสองกุมารเป็นเสมือนคมมีดกรีดหัวใจพ่อพระเวสสันดรทรงเผลอพระทัยไปชั่ววูบหนึ่งเมื่อเห็นชูชกทารุณลูกต่อหน้าต่อตาจึงรำพึง ให้พระทัยว่าพราหมณ์ผู้นี้ ทนง มาตีลูกต่อหน้าพ่อไม่เกรงใจพราหมณ์เอ๋ย กูรู้อยู่ป่าเมื่อไหร่ แต่แล้วก็ทรงรู้สึก ละอาย ที่ตกเป็นทาสอารมณ์ข่มระงับลงด้วยปัญญาสอนตนเองว่า เวสสันดร ข้ากับเจ้า จะตีกันไม่ใช่ เกรงกามอะไรของเจ้าเมื่อนึกอยู่อย่างนี้ความโกรธ ก็สงบลง เห็น เนื้อหาแห่งกุมารกันเมื่อดำเนินมาถึงตอนอวสานก็เป็นอันอวสาน กุมารปภานิธิตังประดับด้วยพระคาถา101พระคาถา
หันธมยังธรรมเทศนานังสาธุการังกโรมาเส สาธุ สาธุ สาธุอนุโมทนามิ